เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก
แล้วนะคะของรายการเจาะข่าวร้อนนะคะ แล้วก็อย่างก็เราจะไปพูดคุยกับทางคุณสุรชัยแกนนำกลุ่มแดงสยามเกี่ยวกับบทบาทการนำของนายจตุพรพรหมพันธ์ค่ะในฐานะหัวขบวนของคนเสื้อแดงที่ตอนนี้นะคะไม่มีทั้งคุณณัฐวุฒิและก็ไม่มีทั้งคุณวีระมุสิกพงศ์โดยเฉพาะนะคะในรายของคุณวีระเองนะคะที่แทบจะเรียกได้ว่าได้ตัดขาดออกจากการเคลื่อนไหวนะคะกับทางคนเสื้อแดงไปเรียบร้อยแล้ว นับจากนะคะที่คุณวีระเองได้รับการประกันตัวในคดีก่อการร้ายกันไป รวมไปถึงนะคะคงจะได้มีการพูดคุยถึงความเคลื่อนไหวทางยุทธศาสตร์ของกลุ่มคนเสื้อแดงในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณบุญระดมเหรอครับ
ค่ะค่ะวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะคุณสุรชัยเองนะคะจะไปร่วมการชุมนุมกับทางกลุ่มคนเสื้อแดงไหมคะ
ครับสวัสดีครับ ไม่ได้ร่วมเพราะผมอยู่ทางใต้ผมขึ้นศาลตรงนี้ <laughs> ต้องขึ้นศาลที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ ค่ะมองความเคลื่อนไหว
ก็เลยไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับเขา
ค่ะมองความเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้ยังไงบ้างคะเพราะว่าคุณจตุพรเนี่ยห่างหายกันไปกับการเป็นหัวขบวนในแกนนำของคนเสื้อแดงมาพักใหญ่แล้ววันพรุ่งนี้จะถือเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ
พรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรละเป็นแค่กิจกรรมรำลึกเท่านั้นเองคงไม่มีปัญหาอะไรที่ตื่นเต้นหรอก
อืม ค่ะค่ะ
นะครับนะ เพราะว่าวันนี้เรื่องอะไรกิจกรรมนั่นเขาก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องมันก็เป็นกิจกรรมที่พูดง่ายว่าเพื่อไม่ให้ห่างหายจากการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงเท่านั้นแหละ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนคุณจตุพรเองก็พูดง่ายวันนี้ ท่านจตุพรก็เคลื่อนไหวในนามสส เขาเคลื่อนไหวในนามพรรคไม่ได้เคลื่อนไหวในนามไอ้แดงทั้งแผ่นดิน
อืม
เพราะแดงทั้งแผ่นดินเนี่ยก็คง
อ๋อ
พักบทบาทใช้คำว่าพักบทบาท นะครับเพราะว่าก็ถูกขังส่วนแล้วก็ใช้แล้วมีคุณจตุพรในฐานะที่เป็นสสเนี่ยก็ได้รับการเอกสิทธิ์คุ้มครองจากสภานะซึ่งคุณจะว่าในการเคลื่อนไหววันนี้คุณจะว่าก็คงได้ข้อสอบจากที่ผ่านๆมานะแล้วก็
อืม ค่ะ
เป็นคนที่มีความสามารถครับคุณจตุพรนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในเรื่องของการมีท่าทีที่ รับฟังผู้อื่นได้มากสักหน่อยก็คงจะไปได้ไกลครับ
อืมค่ะแล้วมองว่าทำไมมาถึงจุดนะคะณวันนี้เนี่ยครบ6 เดือนทำไมคุณจตุพรถึงได้ออกมาแสดงบทบาทอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่ห่างหายไปนานเลยทีเดียว
ก็จริงๆก็ออกอยู่เรื่อยนะแต่ว่าในนามสสก็เห็นสัมภาษณ์สื่ออยู่ตลอดนะแต่ว่าในนามเสื้อแดงเนี่ยซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาชนเนี่ยพวกนั้น
ค่ะ อืม
ก็มีคนใหม่ๆขึ้นมาที่มีบทบาทก็เช่นคุณสมบัติบุญงามอนง
ค่ะ
คุณสมยศปรึกษาเกษมสุขอะไรตรงนี้นะ
สมยศค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในการนำของแดงทั้งแผ่นดินเนี่ยเมื่อมีปัญหาถูกสลายการชุมนุมตรงนั้นแน่นอนนะครับก็ต้องพักฟื้นสักระยะหนึ่งตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะค่ะที่มีกระแสข่าวกันออกมาค่อนข้างจะหนาหูนะคะว่าคุณจตุพรนั้นจะก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานนปช.แทนคุณวีระไม่ทราบว่าคุณสุรชัยเองพอจะได้ยินข่าวนี้ไหมคะ
ก็ปัญหาเนี่ยจะก้าวขึ้นมาเป็นถามว่า มันใครแต่งตั้งขึ้นมาตรงนี้มันไม่ใช่ว่าจะก้าวขึ้นมาก็เหมือนอย่างคุณวีระเนี่ยก็พูดง่ายว่า
อืม
ในช่วงการประชุมนปชเนี่ยหมายว่ามีคณะกรรมการและในการคัดเลือกขึ้นมามันไม่ใช่ว่าจะอยู่ๆแล้วจะขึ้นมาเองตรงนี้มันก็เป็นรูปของคณะกรรมการก็อยู่ที่ว่าถ้าคุณจตุพรเนี่ย
อืม ค่ะ
มีความสามารถในการนำพัฒนาในการที่พูดในการนำนะก็จะได้รับการยอมรับจากคนเสื้อแดงเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไรที่คุณจตุพรจะก้าวขึ้นมานำตรงนั้นนะ
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องสรุปบทเรียนคือคุณจตุพรก็พูดง่ายว่ามีสิ่งหนึ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือท่าทีในการรับฟัง
ค่ะ อืม
และก็ท่าทีที่จะต้องพูดง่ายว่าต่อคนที่มีความเห็นต่างเนี่ยจะกลาดเกลี้ยวนะครับอย่าตอบโต้ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ฝ่ายเสื้อแดงด้วยกันหรือว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลเนี่ยคือคุณจตุพรจะต้องใช้ในฐานะก็เป็นสสมาแล้วตรงนี้ก็ใช้ความเป็นผู้ใหญ่สักหน่อย
อืม อืมคือยังไม่นิ่งพอ
ในการที่จะต้องพูดด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ตรงนี้
ค่ะ
ก็ฝากไปคุณจตุพรหน่อยตรงนี้นะถ้าปรับตรงนี้ได้คุณจตุพรไปไกลครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะคุณจตุพรเป็นคนมีความสามารถครับ
ค่ะคือคุณจตุพรนี่ควรจะนิ่งมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
คือเพื่อท่าทีที่จะตอบโต้ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามหรือพวกเดียวกัน
อืม
เพราะว่าคุณจตุพรเนี่ยใครพูดผิดหูหน่อยก็ ค่อนข้างจะออกอาการ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้
ค่ะคุณสุรชัยคะคุณวีระเองเนี่ยจะยุติบทบาทนะคะในการเป็นแกนนำของคนเสื้อแดงแล้วเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
คือผมว่าคุณวีระเนี่ยแต่พูดกันตรงไปตรงมาคุณวีระก็คงพักยาวแหละ
อืม
ผมไม่พูดว่าหยุดนะผมเรียกว่าต้องพักยาว
ค่ะ
ต้องฟื้นตัวเองอีกยาวทีนี้คุณวีระอายุมากแล้วเนี่ยถามว่าจะฟื้นตัวเองอยู่ <laughs> อีกกี่ปีเนี่ยจะกลับจะ return ได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
อืม
นะเพราะการนำเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเป็นแม่ทัพเนี่ยสมัยโบราณนะผมใช้โบราณนำทัพแพ้ครั้งเดียวเนี่ยก็ไม่ได้นะ
ค่ะ อืม
ถูกตัดหัวนะสมัยก่อนนะ
ค่ะ
<laughs> แต่การต่อสู้ในยุคแบบไทยเนี่ยมันอาจจะแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่การแพ้เนี่ยหมายว่าต้องสรุปบทเรียนด้วย
ค่ะ อืม อืมอืม
ไม่ใช่แพ้แล้วก็จะนำเพื่อแพ้อีกเนี่ยมันคงไม่ใช่หรอกตรงนี้นะ
ค่ะ
เพราะไอ้นี่มันก็ไม่เรียกว่าแพ้นะมัน
อืมอืม
เรียกว่าแค่เพลี่ยงพล้ำถ้าแพ้เนี่ยหมายถึงว่าวันนี้คนเสื้อแดงก็คงไม่มีแล้วนั่นคือแพ้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ทีนี้คุณสุรชัยคะถ้าหากว่าเกิดจะมีกระบวนการในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะตำแหน่งนะคะแกนนำของคนเสื้อแดงเนี่ยจะต้องทำยังไงคะเรียกประชุม หรือว่าอะไร พอจะบอกได้ไหมคะ
คือวันนี้เนี่ยต้องเข้าใจสถานการณ์นะคุณบุญระดม
ค่ะ
คือวันนี้สถานการณ์ประเทศไทยไม่ใช่สถานการณ์เปลี่ยนรัฐบาลนะ เพราะการเปลี่ยนรัฐบาลสมัยถนอมวันเดียวสมัยสุจินดา2
อืม
วันนะอันนี้กี่ปีมาแล้ว6 ปีมาแล้วนะเพราะวันนี้สถานการณ์นี้เนี่ยผมใช้ภาษาสังคมมาเป็นสถานการณ์นำไปสู่การไปวัดเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างทางสังคมนะ
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่แค่ปรับปรุงแก้ไขนะตรงนี้มันต้องเข้าใจตรงนี้เพราะใครที่จะขึ้นมานำเนี่ยต้องทำความเข้าใจต่อนะครับสถานการณ์ที่เป็นจริงของประเทศไทยว่าคือสถานการณ์อะไรและจะต้องกำหนดทฤษฎียุทธศาสตร์ยุทธวิธี
อืม
นะและก็แนวทางให้สอดคล้องถ้าไม่นั้นก็หมายว่านำไปก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะ
ค่ะค่ะ
เพราะไอ้ที่ผ่านมานี่ก็อย่างที่ผมติงมาแล้วว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลเนี่ยผมไม่นั่นเลยเนี่ย
อืม
เพราะเปลี่ยนคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่มีความหมายหรอก
อืม
ก็เหมือนที่ผ่านมาเปลี่ยนคุณทักษิณแล้วมันไม่จบใช่ไหมเปลี่ยนคุณสมัครไม่จบเปลี่ยนคุณสมชายไม่จบแล้วเปลี่ยนอภิสิทธิ์ก็ไม่จบเหมือนกันนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม
ภาษาการวันนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนรัฐบาลตรงนี้
อืม
นะซึ่งผมจะพูดลึกกว่านี้ไปได้แต่เพียงแต่ว่าเอาว่าวันนี้ใครที่จะมานำการต่อสู้คุณต้องศึกษาสถานการณ์ให้เข้าใจว่า
ค่ะ อืม
สถานการณ์ของประเทศไทยมันคืออะไรมันจะเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วคุณถึงจะกำหนดบทบาทในการนำตัวเองให้สอดคล้องกับความเป็นจริงตรงนี้
อืม อืม
คือพูดง่ายว่าถ้าเป็นหมอก็ต้องตรวจโรคให้ถูกว่าเป็นโรคอะไรก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะถ้าคุณตรวจโรคไม่ถูกคุณให้ยาไปผิดเนี่ยคุณไม่หายหรอกนะ
ค่ะ อืมเอาละค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณสุรชัยคะ
เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก